สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามมื้อแลงครับผม หลังเลิกงาน กะคลิปนี้กะเป็นคลิปที่พาเจ้าพายุแหละครับผมพี่น้อง นกต่อตัวใหม่ครับผม ที่ไปรับตัวมา ฝ่าพายุฝนทั้งลมครับผม ไปรับตัวมาครับผม กะเป็นคลิปแรกที่เอาเพิ่นออกมาลองเบิ่งครับผมพี่น้อง สิเป็นจั่งใดกะบ่เสียเวลาครับผม รับชมไปนำกันนี่แหละครับพี่น้อง ผมกะครั้งแรกคือกันเด้อครับเด้อ ที่ได้ยินคือกันครับผม ออกป่าเลย ลองเบิ่งครับสิเป็นจั่งใด นี่ครับสภาพไม้ก็ได้ นี่ครับสภาพไม้ ก็ที่เคยพามาแหละครับผม แต่ว่าตอนนี้เงียบกริบเลยครับพี่น้อง ว่าสิใส่ขึ้นต้นกะเล่านี่แหละ แต่ว่าตอนนี้เงียบกริบเลย ยังบ่มีเสียงนกป่าจักตัว เอาลุยครับผมพี่น้อง บ่เสียเวลา ค่ำแล้ว ย่างออกมาก็วางสาวกันนำเด้อครับผมพี่น้อง เอา คืออยู่ครับ คืออยู่ สมกับเป็นเจ้าพายุอยู่ ไปตั้งกล้องพุ้นครับผม วงนอกของเจ้าพายุทรงคืออยู่ครับพี่น้อง กะหลังแต่วางสาวครับผม กะเรียกอยู่สองยกครับผม แล้วก็หลังจากนั้นก็มาขันโยนแล้วบัดนี้ ขันโยนหาครับ แต่ว่านกป่ายังเงียบกริบเลยเด้อครับพี่น้อง บ่มีตัวใดทันได้ขันจักตัวอยู่ สิมีเข้ามาเถียงให้บ่ มีนกป่าเข้ามาขันตัวหนึ่งครับผมพี่น้อง ก็ห่างอยู่ แต่ว่าได้ยินเสียงนกป่าก็เรียกเลยครับผม ถือว่าวงนอกถือว่าผ่านนะครับผม โอเคอยู่ตอนนี้ รู้จักเรียกเอานกอยู่ครับผม รอลุ้นวงในนะครับผมพี่น้อง สิเป็นจั่งใด สิมีนกป่าเข้าไปเถียงให้เพิ่นบ่ เข้าไปใกล้บ่ ตอนนี้เรียกเอาอยู่ครับผม นกป่ามาเถียงได้แป๊บเดียวครับพี่น้อง ตอนนี้ไปไสแล้วบุครับผม ขันโยน แต่ว่าก็ขันโยนหาดีอยู่ครับผมบัดนี้ นกป่าออกก็ขันโยนเลยครับผม ถือว่าวงนอกถือว่าใช้ได้เลยครับตอนนี้ นี่ แต่วงในนี่จักสิได้เห็นบ่เด้อครับพี่น้อง เบิ่งจากอาการนกป่าแล้วคือทรงสิบ่คือปานใด มิดๆครับผม มาเถียงแล้วก็หนีแล้ว เสียงเจ้าพายุคู่ครับผมพี่น้อง เรียกคู่เรียกคู่ครับผม นกป่าลอยเข้าไปบ่จั่งใด คือเพิ่นหลอนขึ้นซื่อๆ จักนกป่าอยู่ไสเด้อครับเด้อพี่น้อง ผมบ่ได้เห็นนะครับเด้อ แล้วก็บ่มีเสียงตอบรับพร้อม มีแต่เสียงตัวเดียวโคโลเลยตอนนี้ เรียกคู่เรียกคู่อยู่ เห็นแล้วครับ นกป่าบินออกมาแล้วครับผม เปิดอาลาดแล้ว โอ้ มีอยู่ครับ มีอยู่ นกป่ามีอยู่พี่น้อง คนละตัวครับผม ยังได้ยินเสียงเถียงอยู่ มันเสียงนกป่าล่ะ เป็นจั่งใด โอ้คารมเด้อครับพี่น้องเจ้าพายุนี่ มีคารมครับผม ที่ได้ยินนี่ก็มีหนุนครับหลายครับผมแล้วก็ขัดห่างๆจักหน่อย ตอนหนุนนี่หลายครับผม สำหรับวงนอกเด้อครับเด้อ เพราะว่าผมยังบ่เห็นนกป่าครับผม จักมันเข้าไปอยู่ตำแหน่งใด คือใด หนุนหลายขนาด ถือว่าดึงนกดีอยู่ครับพี่น้อง ดึงนกดีอยู่ แต่นกป่าสิเข้าไปหาบ่ โอ้มีเสียงนกป่าอยู่ครับผม เสียงห่างๆพี่น้องเสียงห่างๆ มีอยู่มีอยู่เสียงอยู่เสียงอยู่ ตอนนี้มีเสียงนกป่าเข้ามาอยู่ประมาณสามสี่ตัวแล้วครับพี่น้อง ที่ได้ยินเสียงครับผม แต่ว่าก็อยู่ในระยะห่างพอสมควรอยู่ เข้ามาเรียกมาขู่ใส่ตัวแม่ แต่ว่าบ่ยอมเข้าไปสู้กับเจ้าพายุครับผม พุ้น คู่กันอยู่ในดอนพุ้น เจ้าพายุก็ดึงดีครับผม ถือว่าวงนอกผ่านเลยครับผม ความพยายามสูงอยู่พี่น้อง เรียก ขันโยนเรียกไปเรื่อยๆ ครับผม แต่นกป่านี่บ่ค่อยสู้ปานใดพี่น้อง ยังบ่ได้ห้าวคัก ก็คงสิบ่มีหยังล่ะครับผมพี่น้อง นกป่าบ่สู้ครับผม มาเถียงห่างๆ เถียงแหน่ ขันโยนแหน่ ก็ถือว่าเป็นการพาเจ้าพายุมาเปิดตัวให้พี่น้องได้ฟังนำกันครับผมพี่น้อง ว่าเพิ่นเล่นสไตล์ใดจั่งใดเนาะครับเนาะ ก็มื้อนี้ก็ยังบ่เห็นวงในครับผม ยังให้คะแนนบ่ได้วงใน ส่วนวงนอกผมให้คะแนนเต็ม 10 ผมให้ 9 เลยครับผมพี่น้อง มีความพยายามสูงแล้วก็ขยันครับผม เห็นนกป่านี่เรียกดึงมาเลยครับผม แต่นกป่าบ่ยอมเข้าไปสู้ ถือว่าโอเคครับผม อาจจะเป็นกำลังหลักได้ในอนาคตนะครับผมพี่น้อง วันหยุดน่ะสิพาเพิ่นออกเพิ่นหยังได้ ไปพาไปล่าแต้มล่าหยังได้นะครับผม ตอนนี้ก็ยังดึงอยู่ครับผมพี่น้อง นกป่าน่าจะอยู่หั่นละ แต่ว่าสู้ๆ ถอยๆ ครับ นกป่าก็ได้ ตอนนี้เพิ่นก็เรียกไปเรื่อยๆ ครับผม ดึงไปเรื่อย ถือว่าผ่านครับผม แต่ว่าทรงสิบ่คือดอก บ่เข้าไปเถียงไปสู้ดอก ผมเบิ่งแล้ว เอาไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้อง ค่ำแล้วครับผม ตะเว็นค่อยละ ก็สิพาเพิ่นกลับบ้านกลับหยังไปพักไปหยังก่อนครับผม มื้อใดเป็นวันหยุด ก็สิพาเพิ่นออกเต็มมื้อเต็มหยังให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ หาผลงานครับผมพี่น้อง ก็ฝากติดตามผลงานเจ้าพายุนะครับเด้อพี่น้อง สิเป็นลมหัวกุดบ่ หรือสิเป็นดีเพรสชันเท่านั้นนะครับผม หรือสิเป็นไต้ฝุ่นครับผม เจ้าพายุนี่ก็ได้ เอาไปลุ้นนำกันครับผม พุ้นละ ยามวันหยุดวันหยังพุ้นละ สิมีแต้มมีหยังให้บ่พี่น้อง เพราะว่าตอนช่วงนี้ก็ต่อยากครับผม แถวสองคอมก็ได้ ออกมาก็สิเป็นอากาศนี่แหละครับ เป็นนกป่าก็สู้ๆ ถอยๆ จั่งซี้ล่ะ สิบ่ค่อยสู้กันได้ดอก ก็พามาให้พี่น้องได้ฟังนำกัน แล้วก็ให้ผมได้ฟังนำกันครับผม ผมก็สิได้ฟังนำ เป็นครั้งแรกที่ได้ยินเสียงเพิ่นคือกันครับผม ได้ยินเสียงเพิ่นอยู่ป่าอยู่หยัง เอาครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับผมพี่น้อง สวัสดีครับ